โอเคนะครับก็วันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบเสียงนะครับ งานใบนะครับงานใบ150กับ130นะครับอันนี้เจ้าเดียวกันเลยนะครับเดี๋ยวมาเริ่มที่150ก่อนแล้วกัน โอเคประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูใบ2นะครับอันนี้เป็นใส่คัน130เซนนะครับ โอเคครับผมประมาณ